สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตเด็กโตนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 9,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆ 200-250 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า 35-36 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
เด็กเล็กเรามีแล้ว
จ้า
อันนี้คือเราไล่เรียกเป็นโตไปเลยจ้ะนางจ้า
ค่ะ
เด็กโตเป็นเชิ้ตรวมผ้าเน้นเป็นเด็กโตค่ะลูกค้าจ๋ามีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไซส์จะประมาณไหนผู้ใหญ่อาจจะใส่ได้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ จ้า
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะใครที่แบบว่าตามหาเสื้อเชิ้ตเด็กโตนะคะแนะนำงานหมวดนี้ได้มีไม่เยอะอีกแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ยังไงคะ
มีไม่เยอะบอกเลยว่ามีหนึ่งกระสอบรีวิวกับอีกหนึ่งกระสอบใหม่เท่านั้นจ้า
ซาร่าจ้า
ป๊าด
ลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้า
ค่ะ
ถามหาเนื้อผ้าอะไรมีหมด
ค่ะ
มีทั้งเด็กหญิงและเด็กชาย
ค่ะ
9,000 บาทเท่านั้น
จ้า
กระสอบนี้ในราคา 9,000 บาท
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตเด็กโต
ค่ะ
คะลายแขนสั้นแขนยาวคะมาค่ะลูกค้าจ๋ามีทุกอย่างคะมาเน้นเป็นเสื้อเชิ้ตจ้ะ
ค่ะ จ้า
แล้วก็เน้นเป็นเชิ้ตเด็กโตค่ะลูกค้าจ๋าเป็นทั้งเด็กหญิงและเด็กชายนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าช่วงเช้านะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดติดตามเพจของบัคเราไว้นะคะลูกค้าจ๋าไม่แน่นะอาจจะมีแบบว่าเรามาเซอร์ไพรส์อีกก็ได้
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าฝากกดติดตามเพจบัคได้เลยนะคะสนใจหมวดไหนนะคะสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ผู้หญิงไซส์ S บางท่านใส่ได้
จ้า ได้
สำหรับหมวดนี้
จ้า
เน้นย้ำอีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเด็กโต
ค่ะ
ผู้หญิงไซส์ S บางตัวใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็มีค่ะ
ค่ะ จ้า จ้า
ต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า 35-36 บาท
ค่ะ
เอาไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตเด็กโตนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเด็กหญิงเด็กชายอยู่ในนี้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะต้นทุนประมาณการ35 บาทลูกค้าจ๋า35 บาทนะคะลูกค้าจ๋าซักรีดดีๆลูกค้าขายตัว180ค่ะ199ค่ะลูกค้าจ๋าหรือ200อัพก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะได้เหมือนกันได้เหมือนกันอย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่าขายไม่เหมือนคนอื่นเป็นจิ๋วจิ๋วเรามีแล้วแต่ว่าอย่าขายเป็นเด็กพอกระเทิน
จ้า ค่ะ ค่ะ จ้า
เด็กพอกระเทินค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้45 กิโล
ค่ะ
ได้ในราคา 9,000 บาท
จ้า
ขายก่อนซาร่ามาอีกแล้ว
ปา
ขายก่อนได้เปรียบอย่าขายเด็กคล้ายๆกับกลุ่มวัยรุ่นแถวๆนั้น
ค่ะ ค่ะ
คือเด็กพอกระเทินนะลูกค้าจ๋าจะเป็นวัยรุ่นก็ไม่ใช่
จ้า จ้า
แต่ว่าจะเป็นผู้หญิงไซส์ S ก็ได้
ได้
เป็นผู้ชายแบบว่าเด็กประถมมัธยมก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าขอไซส์เป็นเด็กว่าเด็กโตนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นแบบว่าประถมมัธยมนะคะโดยประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ารวมเนื้อผ้านะ ลูกค้าจ๋าเป็นผ้าคอตตอนเป็นผ้าสำลีเป็นผ้าคล้ายๆ กับผ้ายีนบางนะคะ มีคละเคล้ามาหมดเลย
ค่ะ
รวมเนื้อผ้าค่ะ แล้วก็คละแขนสั้นยาวนะคะ รวมเด็กหญิงเด็กชายนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ารวมๆมีมาหมดเลยนะคะสำลงสำลีมีมานะคะลูกค้าจ๋าค่าส่งค่าไซส์หลากหลายหลากสไตล์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าขายของเด็กอยู่แล้วเอาไปค้าเอาไปแจมได้
ได้ค่ะ
หรือแถวนั้นละแวกแถวนั้นจะเป็นโอสลัดคือหลายแถวซาร่าจ้า
ปาด
ลูกค้าจ๋าซาร่าแล้วก็จะมาแบบว่าเยอะๆนิดนึง
ค่ะ
ละแวกแถวนั้นลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นแบบว่าคนตัวเล็ก
จ้ะ
ไม่ไซส์ใหญ่มาก
จ้ะ
หรือจะเอาไปขายในไลฟ์สดขายก็ได้
ได้ค่ะ
หนูขายของเด็กอยู่แล้วผู้หญิงอยู่แล้วผู้ชายอยู่แล้ว สามารถเอาไปค้าเอาไปแจมได้
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้กระสอบนี้เป็นเชิ้ตล้วนนะไม่มีอย่างอื่นปนนะแต่ว่าเป็นรวมผ้า
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นเชิ้ตเด็กโตรวมผ้านะคะไม่มีอย่างอื่นค้ามานะลูกค้าจ๋าสีพงสีพื้นมีทุกสีค่ะนางค่ะ
จ้ะ
มีทุกสีแล้วก็ค้าแบรนด์ด้วยนะคะแบรน่ด์บ้างไม่แบรนด์บ้างแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบอันนี้โปโรจ้าซาร่าเราว่ามาโปโรเรายังมีนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ก็ถือว่าหลากหลายนะคะ
ใช ค่ะ จ้ะ ปาด จ้ะ จ้ะ อันนี้ยังนี่ โอ้เอ็ดวิน
เอ็กวินเรายังมานะคะ
จ้ะ
Uniqlo Uniqlo เราก็มาจ้ะนางจ้ะ
มาจ้ะ
Uniqlo เรายังมานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋ามีทั้ง Uniqlo ที่เจอไปนะคะโอนาวีก็เจอนะคะ ลูกค้าจ๋าลาฟก็เจอนะคะ ลูกค้าจ๋าเมื่อกี้ก็เอ็ดวินนะคะ แนะนำนะชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะ 45 โลราคา 9,000 บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคือคุ้มมากนะคะอ่ะเป็นยีนสไตล์แบบนี้ก็มีสกงสกอตมีมาสีพื้นมีมานะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นคล้ายๆกับเสื้อนักเรียนติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ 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 จ้ะ
H&M จ้า
อ่ะ
อ่ะสีแดงตาใหญ่ๆ
จ้ะ
สกงสกอตมีมาลายลงลายริ้วมีมาลายตั้งลายนอนมีมาค่ะลูกค้าจ๋าแต่ยังคงราคาเท่าเดิม
จ้ะ ค่ะ
9,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าขอสะบัดต่อสวยๆสีไม่สีขอผ่านค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราจะไปด้านล่างลูกค้าจ๋าสีพงสีพื้นค่ะลูกค้าจ๋าแดงดำเขียวดำตับหมูดำตับเลือดตับลุงตับลุงตับลุงตันดำตับหมูดำดำดำอะไรนะน้ำบอกพี่ดำอะไรนะ
ดำเลือดหมูบ่
ดำเลือดหมูโอ้ยดำตับหมู
ดำหยังเจ้าสิเอาหยัง
คนอีสานดำตับหมูก็สันวะ
เจ้าสิเอาดำหยัง
ดำอะไรน้ำตาลอะน้ำตาลเขาเรียกว่าดำอะไรนะคะ
แดงเลือดหมู
แดงเลือดหมูโอ้ยภาษาบ้านข่อยดำตับหมูโอ้ยเล่าอะไรกับตาลีโตนอะลูกค้าจ๋าดำเลือดหมูอะไรนะคะเอาใหม่อีกรอบ
ดำตับหมู แดงเลือดหมู
แดง <laughs> มีคนหัวเราะแล้ว
แดงเลือดหม
แดงเลือดหูมูอะไปต่อจ้า
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะต้นทุนประมาณการ 35 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยเอาไปซักรีดดีๆนะคะสามารถทำราคาขายได้
ค่ะ ค่ะ
ขายอยู่แล้วก็ขายได้ค่ะ ไม่เคยขายก็ขายได้ค่ะอยากหาอาชีพเสริมนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
นึกถึงบัคเสื้อผ้ามือสองนะคะ
ใช่
ลูกค้าจ๋า
ค่ะเริ่มต้นที่หลักพันกว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายหลากสายเข้ามาดูก่อนก็ได้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้าลูกค้าจ๋าโอ้ก็ได้แท้สกอตตัวนี้แหลมมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สกอตตัวนี้แหลมเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ป๊า อ่ะ
ได้หมดเลยอะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ส กอตสีพงสีพื้นได้หมดเลยอะลูกค้าจ๋าบอกได้คำเดียวว่าคุ้ม
จ้ะ ค่ะ
9,000 บาทเท่านั้นต้นทุนต่อชิ้น
ค่ะ
35 36 บาท
จ้ะ
รับกระสอบนี้ F ได้หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ราคาเท่ากันคุณภาพเหมือนกันน้ำหนักเท่ากันอาจจะแตกต่างกันที่เรื่องแฟชั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องจำนวนชิ้นเล็กๆน้อยๆค่ะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นแจ้งลูกค้าก่อนนะเราแจ้งว่า 200-250 ชิ้น
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสำลีเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่ม
จ้ะ
ไซส์ใหญ่ๆเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่ม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กๆเยอะๆแล้วก็เป็นผ้า cotton เยอะๆต้นทุนอาจจะลดทางนี้ทางนั้นให้ลูกค้าเน้นที่น้ำหนักจ้าลูกค้าจ๋า45 กิโลนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสีพื้นมีมาลายสก๊อตมีมาลายจุดมีมากราฟิกมีมาหมดเลยนะคะบางตัวอาจจะเป็นคล้ายๆกับเสื้อเชิ้ตนักเรียนมีคละมานะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีคละเคล้ามาหมดเลยนะคะ
ได้ค่ะมีค่ามาหมดเลยก็ว่าได้นะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะชอบกระสอบนี้ F ได้นะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะบางตัวก็จะเป็นป้ายห้อยนะคะป้ายห้อยมีคละมานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวนะคะอาจจะมีป้ายห้อยมาด้วยนะคะมีป้ายติดมามีแบรนด์มา
จ้ะ ค่ะ จ้ะ จ้ะ
หลากหลายด้วยนะลูกค้าจ๋าค่าโทนค่าสีค่าไซส์มีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋ามาหมดก็ว่าได้ยังไงคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ โอ้ อะ รีวายก็มาค่ะ
รีไวมา Uniqlo มี
มาค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเอ็กวินมา
เอ็ดวินมา
Zara มีโอนาวีมา
มาจ้ะ
ลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนนะว่ากระสอบนี้นะรหัสนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมรวมนี่หมายถึงว่าแบรนด์เขาจะรวมแล้วก็มาจากละสองโซนมีงานญี่ปุ่นกับงานอเมริการวมตัวมีมาร่วมกันอยู่ในกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ จ้ะ จับมือกัน
เขาก็เลยจะเป็นแบบว่าเป็นแบรนด์ทั้งสองงานค่ะนะคะมีทั้งโอนาวี
ค่ะ ค่ะ
มีทั้ง Uniqlo
ค่ะ
มีทั้ง Zara มีทั้งลีวาย
ค่ะ จ้ะ
L มาจ้า L มาจ้า L ก็มา L ก็มา
L มา L มา
L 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 นะหมายถึงนะ L มา R L จ้าลูกค้าจ้าแบรนด์
ค่ะ
L เนื้อยีนตัวนี้เป็นยีนด้วยแล้วก็เป็นแบรนด์ของ L ด้วยL มา Uniqlo มีโอนาวีมาค่ะลูกค้าจ้า
จ้ะ
H&M มีก็เลยจะเป็นแบรนด์แบบว่าเอ้ามีหอดว่าโกมันเอาว่าโกก็มาเอาว่าโก ว่าโกก็มาเอาวาโกเอาวาโกก็มานะคะแบรนด์เยอะจะนางจ๋าบอกได้คำเดีย่ว
ใช ค่ะ
ชอบ F ได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะชอบกระสอบนี้ F ได้นะคะลูกค้าจ๋าเอาพี่แอลหนูไปแล้วเด้อ
Uniqlo จ้ะ ใช่ค่ะไปเหมือนกัน
ไปแล้วเด้อ
อันนี้ก็ Uniqlo นะคะ แต่ละกระสอบไม่มั่นใจเนาะว่าจะแบรนด์เยอะแบรนด์น้อยแต่ถ้าชอบกระสอบนี้
ค่ะ
F ได้ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นชุดเด็กโตนะคะเด็กหญิงเด็กชายนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 9,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า200-250 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ35-36 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ